Hi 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 ทุกคนสวัสดีค่ะ ก็มาพบกับปาอีกแล้วนะคะ ในร้าน Fat Fulfill ของเรานี้ วันนี้นะคะป้ามีกางเกงขาสั้นมานำเสนอสำหรับซัมเมอร์นี้เลยนะคะ สีเนี่ยมี สาม สีด้วยกัน และเดี๋ยวให้ชมสีแรกกันก่อนนั่นคือน้องสีขาวนะคะ และก็ต่อมานะคะเป็นน้องสีเขียวเลมอนนะคะ และเลมอนไหมหรือเขียวสะท้อนแสงแล้วก็น้องดำเนี่ยนะคะมีทั้งหมด สาม สีด้วยกัน แต่มาดู detail น้องก่อนดีกว่านะคะ detail น้องเนี่ยเป็นน้องกระเป๋าล้วงนะคะ ล้วงได้จริงนะใส่มือถือได้เลย ลึกลึกลึกอยู่นะคะ และข้างหลังเป็นยาง smock นะคะ อย่างนี้เนาะโอเค และด้านหน้านะคะก็เป็นเหมือนมีแบบเป็นซิปหลอกแต่ไม่มีซิปนะคะ อันนี้นี่คือความ detail ของน้องนะคะ รุ่นนี้บอกเลยนะคะ ใส่ง่ายผ้าเป็นผ้าฮานาโกะ ถ้าทุกคนดูความฮานาโกะน้องเนี่ยจะมีความนุ่มฟูนะคะ แล้วก็มีความทิ้งตัวนิดนึง เดี๋ยวปามาวัดไซส์ให้พี่ๆน้องๆก็ดูกันเลยนะคะ อันนี้นะคะคือไซส์ สอง เอฟ สอง เอฟ เนี่ยเอวอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบสี่ นะคะ เดี๋ยวมาดูวงขากันก่อนดีกว่าเนาะว่าวงขาน้องอยู่ประมาณเท่าไหร่ ตึงสุดได้ สามสิบสี่ เลยนะคะ แล้วก็มาดูความสะโพกของน้องก่อนนะคะ ว่าน้องได้เท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวเราค่อยวัดเอวหลังให้พี่ๆน้องๆดูเนาะ มันไปได้ไกลไหม ประมาณ ห้าสิบสอง ตึงๆใน ห้าสิบสี่ แต่ ห้าสิบสอง ดีกว่าค่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวมามาวัดให้พี่ๆดูกันเลยว่าเอวเนี่ยมันยืดได้ถึงเท่าไหร่ ประมาณสัก สี่สิบสี่ ได้อยู่นะคะ ฉะนั้นพี่ๆคนไหนนะคะที่สนใจกางเกงน้องกระเป๋าหลุมของเราตัวนี้นะคะ มีทั้งหมด สาม สีด้วยกันนะคะ ชิดแชทมาได้ที่ร้าน Fat Fulfill เลยนะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะ